สองคนเนี่ยแกคิดว่าฉันชอบคนไหน
เหมาะสมที่สุด ชื่ออะไรครับ
มะนาวจังค่ะ
วราจัง
มะนาวจังถามต่อดิอยากถามอะไรถามไปเลย
บ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
ก็บ้านอยู่เนี่ยหน้าซอยนี้เองค่ะ
แล้วพ่อชื่ออะไรอ่ะ
มึง
มันถามบ้านทำไม
มึงมึงเข้าไปไหนเนี่ย มึงจีบผู้หญิงมึงถามชื่อพ่อเขา เอาหนูตอบไปพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อบุญสมค่ะ
อ่าถามต่อ
แล้วแม่อ่ะ
แม่ว่าแล้วไง
ถามอย่างนี้ถามทั้งสมโนครัวเลยไหมคะ
เออ แล้วถามทำไมอ่ะ
อยากรู้เฉยๆ
มึงอยากรู้ชื่อพ่อชื่อแม่เขา มึงไม่อยากรู้ว่าเขามีแฟนหรือยัง ถามเขาดิ
มีแฟนหรือยัง
อืมมีแล้วค่ะ คนนี้ค่ะ
คนไหน
นี่ค่ะ
เขามีแฟนแล้ว
เออกูรู้
จะจีบไหมคะ ถ้าไม่จีบจะไปแล้วนะ
เออไปเลย
โอ้ของดีๆ
เคย เคยขึ้นไหม
เคยค่ะ
เข้าทางกูทีนี้ฮะ ชื่ออะไรล่ะชื่ออะไร
มะนาวจังค่ะ
มะนาวจังใช่ไหมเคยเจ็บจังไหม
ยังไม่เคยค่ะก็อยาก
เดี๋ยวไอ้เฮอเดี๋ยว อะไรของมึง
ซ้อน
เฮ้ยเขารุ่นใหญ่แล้วไอ้นี่กูซ้อนเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวจะดูฝีมือเธอด้วยว่าจะพาฉันซิ่งได้หรือเปล่ารู้ไหม
ถึงสวรรค์เลยค่ะ
อะไรนะ
ถึงสวรรค์เลยค่ะ
เข้าทางกู เออเดี๋ยว หนูเลี้ยวซ้ายเข้าโรงแรมเลย อ๋อเขาลงซ่อมโอเคโอเค
มา มาใกล้ๆเดี๋ยวตักยกสดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว น้องๆลองเป็นมอไซค์ดิ อ่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่าไปมามึงได้เชื่อดิ เออ ทุกทีอะทุกทีอะ
สตาร์ทนี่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 
เนี่ยทุกทีละ
แม่